อันนี้มันม่วงเด้อจ้า นี่มันม่วงเพิ่งขึ้นใหม่ๆเด้อค่ะ นี่ค่ะน่ากินบ่จ้า ผู้ใดอยากกินก็มาซื้อได้เด้อจ้านี่ นี่ นี่เพิ่งขึ้นใหม่ๆเด้อค่ะ นี่กากมีแค่นี้ นี่นี่เขาเรียกมันม่วงเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจก็มาซื้อแม่ค้าได้เด้อจ้า แม่ค้าขายอยู่จินดามณีสะพานหนึ่งเด้อจ้า เทิดไทยสามสามเด้อจ้า นี่ มากล้วยทอดกะทิสดเด้อจ้า ตรงตลาดเก่าจินดาเด้อค่ะ เขตดาวคะนองเด้อค่ะ นี่ ผู้ใดสนใจก็มาซื้อกับแม่ค้าได้เด้อจ้า มาชิมได้เด้อจ้า นี่ อืม สูตรแม่ค้าก็ขายเด้อค่ะ ตอนนี้กำลังปูอยู่เด้อค่ะ เจ็ดพันเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจก็รีบมาซื้อได้เด้อจ้า ผู้ใดมองหาอาชีพบ่มีอาชีพหยังก็ อ่า มาซื้อกับแม่ค้าได้เด้อค่ะ นี่มันลงตัว แม่ค้าก็เลยขายสูตรเจ็ดพันเด้อค่ะนี่ ว่าช่วงนี้มันโควิดเนาะค่ะ ก็สงสารคนที่จะมองหาอาชีพเด้อค่ะ ก็เลย อ่า มาขายปกติขายหมื่นห้าแต่นี่มาลดราคาเด้อค่ะ มันโปรอยู่เด้อค่ะ มื้อใดหยุดโปรแล้วก็สิบอกอีกทีหนึ่งเด้อค่ะ นี่ ซื้อสูตรนี้ความหมายคือ อ่า เราจะบอกทุกอย่างส่วนผสมเกี่ยวกับแป้งเด้อค่ะ นี่ เราให้มาฝึกกับเราเลย นี่เด้อค่ะ นี่ นี่ อันนี้ขายสูตรนี่คือจะบอกส่วนผสมทุกอย่าง นี่ น่ากินบ่จ้ะ มันเด้อค่ะนี่ คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้เด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์เข้าไปดูไปชม กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า กด ซับสไครบ์ ให้ค่ะหน่อยเด้อค่ะ ขอบคุณมากๆเด้อค่ะ